สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณจะไปเกี่ยวข้องกับใครในช่วงเวลานี้นะ การที่ใครเข้ามาตีสนิทกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับให้ดีนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่พระสังฆราช แล้วก็ไพ่ The Hangman รวมถึงไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่ The Chariot อันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่ามันเป็นสถานการณ์ของใครบางคนที่สร้างภาพซ่อนตัวตนเจตนาธาตุแท้ของเขากับการที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขามองหาเหยื่อ เขาไม่ได้มองหาคู่ครอง เขาไม่ได้มองหาหุ้นส่วนนะ อันนี้ก็คือสิ่งนี้ที่หน้าไพ่เตือนคุณให้คุณจะต้องระวังตั้งรับให้ดี ถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะ เอาจริงๆแล้วเอ่อถ้ายังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์อยู่ให้ห่างจากคนคนนี้เลยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณนะ ต่อให้เขามีต่อให้เขารวยนะ ต่อให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีหน้าตามีฐานะการเงินที่ดี แต่คนคนนี้ไม่ใช่คนจิตใจดี ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ The Devil ที่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ The Fool นะที่ปรากฏขึ้นมาบวกกับไพ่เก้าเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าใครบางคนเนี่ยจะถูกเอาเปรียบในความจริงใจนะแล้วจะถูกเอาเปรียบในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขาหรือว่าเขาจะเป็นฝ่ายทำคุณนะ อันนี้คุณก็ต้องตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเอง แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเกิดว่าคุณได้ลงทุนร่วมหุ้นร่วมงานอะไรกับเขาไปแล้วเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องถูกควบคุมเลยนะ แล้วก็คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียม นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Temperance ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ The Strength นะที่เป็นผู้หญิงประคองเสืออยู่เนี่ย แต่ทีนี้มันเป็นไพ่กลับหัวหมายความว่าไง คุณถูกควบคุมอำนาจ คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆเลย อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย คุณอย่า มองคนที่ภายนอกนะ อันเนี้ย สถานการณ์เนี้ยคุณอาจจะลองคบหาดูใจกันก่อน อย่าเพิ่งรีบลงลึกในความสัมพันธ์ ดูว่าคุณ เขา คุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ไหมนะ มันจะมีจุดอ่อนจุดเสียอะไรที่ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นคุณ กลับตัวได้ทันเนาะหรือว่า คิดที่จะจบคิดที่จะเลิกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่สายแล้วก็ยังไม่ไม่เสียหน้าแล้วก็ไม่ต้อง ติดอยู่ในเรื่องภาระเงินทองหนี้สินอะไรร่วมกับคนคนนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะนะ แล้วรวมไปถึงในเรื่อง การที่คุณคบหาดูใจกับใครถ้าเป็นรักทางไกลอะไรแบบนี้ผู้จัดก็กลัวว่า คุณยังไม่ได้เห็นตัวตนธาตุแท้ที่แท้จริงของเขา ตอนนี้คุณยังมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวกลับใจนะ หรือว่าหยุดไอ้ความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่า เอ่อพอไปถึงแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่คุณเสียเปรียบเลย โดยเฉพาะหน้าไพ่ปรากฏขึ้นมาให้เห็นว่าตัวตนธาตุแท้ของเขาเนี่ยเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่พระสังฆราชที่ดูเหมือนว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามา ให้บทเรียนกับคุณนะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ถึงคุณจะไม่เชื่อหรือเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจะได้ยินแต่ก็ให้คุณฟังหูไว้หู แล้วก็คอยสังเกตคนคนนี้ดูให้ดีแล้วก็ต้องระวังตั้งรับ ในเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆให้รอบคอบเพื่อป้องกันเอาไว้เลยนะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน คุณจะถูกควบคุมนะความรักไม่ได้เป็นอย่างที่คิดคุณก็เหมือนกับว่าจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือน toxic เนี่ยนะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม อันเนี้ยเอ่อเป็นสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณนะก็ขอให้คุณน่ะ มีสติในการตัดสินใจ และการที่คุณจะทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกับใครติดต่อค้าขายอะไรกับใครเนี่ยนะคุณก็ต้องระวังจะเจอคนประเภทเอ่อหน้าเนื้อใจเสือนะแล้วก็เป็นพวกประเภท เอาเปรียบต่อให้เขารวย ต่อให้เขามีหน้าที่การงานที่ดีมีภาพพจน์ที่ดีคนคนนี้ ใจดำนะไม่กลัวในเรื่องของ ตัวบทกฎหมายศีลธรรมอะไรพวกนี้ไม่มีนะเพราะว่าสิ่งที่ คุณเห็นเนี่ยกับ พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะหรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยมันมันมันเพียงแค่ด้านเดียวนะ เพราะว่า ไพ่ The Devil เนี่ยเขาก็มี จุดอ่อนจุดเสียในเรื่องของความโลภกิเลสตัณหาอันเนี้ยคุณจะต้องระวังให้ดีเลยแล้วคนคนนี้ไม่กลัวด้วยในการที่จะขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับเขาเนี่ย <laughs> เขาไม่กลัวเพราะว่าเขาทำแบบนี้มาบ่อยนะแต่ทีนี้ตัวคุณเองอะดิจะเสียเวลาเสียเงินนะ เพราะว่าเขาเป็นประเภทมืออาชีพในการโกงนะเป็นพวก หน้าหนาใจดำเลยแล้วก็ คนที่ใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร กล้าเอาเปรียบคนบริสุทธิ์นะโดยเฉพาะในเรื่องของ การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนคุณจะ ไม่มีทางเลือกแล้วเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทนอย่างเดียวเลย นะแล้วส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ ของใครบางคนที่ตอนเนี้ยคุณอาจจะคบหาดูใจกันมานานอันเนี้ยผู้จัดก็มองเห็นว่าคุณกับเขาเนี่ย มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตายซากเนาะอยู่กันไปเพราะหน้าที่ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องอดทน นะ <coughs> และอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครมานานนะตอนเนี้ยคุณก็ได้รู้แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรนะไพ่บอกให้คุณได้เห็นตัวตนของคนคนนี้ ว่าตัวตนธาตุแท้เนี่ยของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่คนใจดีนะแล้วเป็นสิ่งที่ตอนเนี้ยเหมือนเหมือนกับว่าคุณน่ะ ติดอยู่ในเอ่อ ภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่างหรือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องนึกถึงความสุขของคนส่วนรวมลูกเต้าอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเสียสละอยู่ตรงเนี้ยยังตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องยอม อยู่ในความควบคุมของเขานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หน้าไพ่สื่อสารให้คุณได้รู้แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีโอกาสที่จะจบที่จะออกจากความสัมพันธ์ก็ขอให้คุณเตรียมหาทางออกหาทางหนีที่ไล่เอาไว้เพราะว่าความรักความดีความอดทนของคุณน่ะ ไม่สามารถชนะใจคนคนนี้ได้และไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นะ ผู้จัดก็ขอให้คุณน่ะ โชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งการที่ใครบางคนเนี่ยมีปัญหากับคุณนะแล้วก็แยกทางกันไปแล้วเขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อันนี้ผู้จัดก็อยากจะบอกคุณว่าให้ ตัดสินใจให้ดีนะอย่าพาตัวเองเนี่ยกลับเข้าไปในวังวนเดิมๆ เพราะว่าคุณได้รู้แล้วว่า ตัวตนธาตุแท้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะเขาไม่ใช่คนใจดี สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไอ้ปัญหาเดิมๆสิ่งที่เขารับปากกับคุณเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะย้อนกลับมาอีกฉะนั้นคุณก็ต้องเอ่อ ตัดสินใจให้ดีนะอย่า เปิดรับ เขากลับเข้ามาอีกนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ไม่ใช่ว่าอยากจะให้คุณเนี่ยไปเอ่อ ไม่ดีเอ่ออะไรอ่ะมีปัญหากันหรือว่าไม่ให้โอกาสกันคุณจะให้ก็ได้มันก็แล้วแต่ทางเลือกของคุณแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะวนลูปกลับมาในรูปแบบเดิมปัญหาเดิมๆก็จะกลับมาอีกคนคนนี้เขาแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ